และ ปัญหาของผู้เพิ่นภาวนาแบบเป็นหลักเลย แบบเอาจริงเอาจังก็ว่านะ คือเน้นหนักไปทางหมู่ภิกษุสามเณรเฮา ส่วนมากก็คือสงสัยเกี่ยวกับความรู้สึกในกาย เวลามันเกิดขึ้น คำว่าสมาธิคือมันจิตตั้งมั่น มันตั้งมั่นแล้ว มันตั้งมั่นในที่เฮาสร้างฐานขึ้นมา ก็คือไว้ระหว่างกลางหน้าผากจั่งซี้ สิเกิดความสงสัยเวลาปีติอันอื่นแทรกซ้อนขึ้นมา บางความรู้สึกนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากมีแล้ว แต่ว่าความรู้สึกอันอื่นที่เป็นขนลุกแทรกซ้อนขึ้นมา อย่าออก อย่าเอาความคิดนำไปคิด พิจารณาหรือหาเหตุผลกับความรู้สึกที่ขนลุก ขนลุก เนื้อกระตุก ตามแข้ง ตามขา ตามแขน ตามหลัง ตามหัว ตามไหล่ แล้วแต่ บ่ต้องหาเหตุผลกับตัวแทรกซ้อน แต่แทรกซ้อนมันแวบออก เอิ้นว่าออกจากความตั้งมั่น ออกจากสมาธิแล้วนี่ จั่งว่าปัญหาส่วนมากเจอแนวนี้ ขนลุกซู่ซ่าขึ้นมาแบบใดก็แล้วแต่ พยายามทำความรู้สึกอยู่จุดเดียวคือกลางหน้าผากเหมือนเดิม มันบ่เกิดแซ่อยู่จั่งซั้นดอก และอีกอย่างหนึ่งคำว่าปัญญาแทรกซ้อนเข้าไปนี่ คือว่ามันบ่เกิดแซ่อยู่จั่งซั้น มันแค่เกิดกับดับ มันบ่เป็นจั่งซั้นตลอด นี่บ่อันใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด นี่บ่สิ่งใดดับ อันนี้เฮามาพิจารณาทีหลังก็ได้ หลังจากเฮาเลิกนั่นแล้ว หรือออกเวลาใคร่ครวญมันใคร่ครวญของมันเองดอก นั่นแหละ โดยเฉพาะพวกที่นั่ง หรือพวกที่ยืนอยู่กับที่ หรือพวกที่นั่งนั่นแหละ พวกนี้ หรือนอนสิเป็น แล้วพวกสิย่าง การเดินของเฮาคือเดินเพื่อให้จิตตั้งมั่น เดินอยู่ในฐาน ความรู้สึกอยู่ในฐานเดิม ฐานคือหน้าผากนี่แหละ เหมือนเดิม ก็สิเกิดเหมือนกัน แล้วก็ขนลุกซู่ขึ้นมาก็เหมือนกัน บ่ต้องไปหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ทำความรู้สึกอยู่ในจุดเดียว บ่ต้องนับก้าว บ่ต้องอิหยัง ตามันฮู้เห็นอยู่ดอกว่าสุดทางกลับไปกลับมาแบบใด ย่างช้าย่างเร็วแล้วแต่ความถนัดหรือความคล่องของไผแต่ละคน บ่ต้องไปกำหนดเร็ว บ่ต้องไปกำหนดอิหยังทั้งนั้น เดินไปเถอะ แต่เดินจับความรู้สึกนี่ต่างหาก เดินเข้าสู่ในจิตหนึ่ง ตั้งมั่นอยู่ในจิตหนึ่ง ตัวเดียว ขนลุกซู่ซ่าขึ้นมาก็ตาม บ่ว่าสิยืน บ่ว่าเดิน บ่ว่านั่ง บ่ว่านอน เกิดขึ้นได้เหมือนกันเบิด เวลาบางทีก็แทรกซ้อนขึ้นมาโดยแสง แสงสี มันสิสีใดก็แล้วแต่ในระหว่างแสง จวดจ้าดไปมา ลอยล่อง หรือใหญ่หรือโพลงขึ้นมาเลย วาบขึ้นมาเลยก็มี หรือพุ่งออกจากหน้าผาก หรือโตเฮาก็ตาม บ่ต้องตาม คือความคิดเฮานั่นน่ะ ให้เห็นซื่อๆ เห็นในนั่นแหละ ให้เห็นซื่อๆ รู้สึกก็เหมือนกัน อันอื่นที่รู้สึกแทรกซ้อนก็รู้สึกซื่อๆ อย่าแบ่งความรู้สึกออกไปสอง คือความคิดมันสิเป็นสอง แต่ความคิดเป็นสอง บ่ได้เป็นเอกคตาจิต เอกคตารมณ์เด้ นั่นแหละ มันบ่ตั้งมั่น <coughs> บัดนี้สิ่งที่เป็นสงสัยมากหรือกังวลมากก็เกี่ยวกับนิมิตต่างๆ อันเกิดจากสิ่งที่ปรากฏให้เฮาเห็น ความรู้สึก ขนลุก โยก เนื้อกระตุก มือสะบัด จั่งซี้ บ่ต้องใส่ใจใดทั้งสิ้น อยู่ในนี่ อยู่ในระหว่างกลางหน้าผากเหมือนเดิม บัดนี้ เหมือนกายลอยขึ้น จั่งซี้ เหมือนกายลอยขึ้น เหมือนกายอ้วนใหญ่ขึ้น มันสิเบ่งขึ้น เบ่งขึ้น เบ่งขึ้น มีความรู้สึกว่าวืด วืด วืด วืดขึ้น บางทีก็ลอยพุ่ง แม้บางครั้งเพิ่นเอิ้นว่าจิตตกภวังค์จั่งซี้ วูบดิ่งลงไปสู่ทางต่ำ พวกนี้สิเป็นลักษณะมืดดอก เป็นความมืด เป็นคือจั่งเฮาโงกง่วง สับประงกปุ๊บเดียว แม้นมืนตาก็เป็น แต่มืนตาสิตั้งมั่นมากกว่าการหลับตา หมายถึงจิตตั้งมั่นอยู่ในความรู้สึกเดียว นี่แหละจึงบอกว่าทุกคนให้เฮ็ดแบบมืนตาดีกว่า พวกหลับตาเนี่ยเป็นดุ วูบดิ่งปุ๊บ พอจะฟื้นตัวเองขึ้นมากะคิดหาเด้ คิดหามันเป็นหยัง มันคือหยัง เนี่ย บ่ต้องไปคิดหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้น กลับมาที่อุณาโลมเลย กลับมาลมหรืออุณาโลมได้ทั้งนั้น กลับมาอย่าไปหาเหตุผล เหตุคือการคิด ผลคืออารมณ์เกิด ภพเกิด ทีนี้หยุดเหตุคือบ่คิด แค่รู้สึกโต สิ่งที่เป็นปัญหามากคือภาพนิมิตต่างๆ อันเป็นปรากฏ บางทีก็เห็นพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว สัตว์เลี้ยง หรือหมู่พวก ตลอดทั้งผู้บ่ฮู้จักก็ช่าง อาจสิเป็นนุ่งเสื้อผ้าขาดเก่าๆ มาขอบุญบ่ ใส่ชุดขาว หรือว่านิมิตต่างๆ ที่ปรากฏว่า <coughs> บ่ต้องไป คำนึงคำนวณ หรือบ่ต้องไปหาเหตุผลกับมันว่า สิเฮ็ดจั่งใด เขามาขอบุญบ่ ก็อย่าคิดออก อยู่จั่งซั้นแหละ อยู่ในความรู้สึกเดิม แต่ว่าให้แต่ละคนนั่นตั้งมั่นหรือมั่นคงอยู่ในฐาน ฐานก็คือหน่วงๆ อยู่กลางหน้าผากเฮาเอง ผู้หน่วงอยู่กลางหน้าผากก็อยู่ตรงนี้เลย แม่นไอ้อื่นแทรกซ้อนก็ซ่างเด้อ ผู้บนหัว นุบนาบนุบนาบอยู่บนหัว คือเอามือซาวนี่ดอก ก็อยู่บนหัวเลย ผู้ระหว่างท่ามกลางอกนะ เย็นโล่งโปร่งอยู่กลางอก ก็อยู่กลางอกเลย มันสิเคลื่อนไปของมันเอาเอง แต่ว่าอย่าหนีออกจากความรู้สึกที่มันเคลื่อนไปเป็นหนึ่ง อันอื่นแทรก บ่ต้องตาม บ่ต้องคิดนำ และอันอื่นๆ มันสิแทรกซ้อนขึ้นมา ร่างกายโยก ซ้าย ขวา หน้า หลัง หมุน บางคนหมุนตะคอได้งอกแงกงอกแงกงอกแงกนั่น ใช้ความรู้สึกหยุดได้ หยุดโลด หยุดโดยบ่คิดก็ได้นะ และ <coughs> มายาขันธ์ มายากายมันก็มีของมันอยู่แล้ว เฮาก็ใช้ความรู้สึกหยุดมันโลด ที่เป็นปัญหาตัวนั้นน่ะ ส่วนมากแต่ว่าเห็นพ่อเห็นแม่ เห็นปู่ย่าตายาย หรือพวกนั้น สิคิดนำเด้ ภาวนาบ่ได้เด้บัดนี้ มันสิคิดนำ เฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นซี้น้อเด้ ถ้าสมมุติว่าเฮาออกมาจากลักษณะนั้นแล้ว ถ้าคิดนำ คือในระหว่างที่มันเป็นอย่าเพิ่งคิด ถ้าเฮาเลิกจากการนั่ง การยืน การเดิน นอน หยังก็แล้วแต่เถอะ บัดนี้จับจุดอุณาโลมขึ้นมา แล้วก็ใช้วิธีการอุทิศบุญเลย ขอผลทานบุญกุศลกรรมดี มันรวมเบิดแล้วเด้นี่ ผลทานก็มี บุญกุศลต่างๆ ที่เกิดจากความสงบและความชาญฉลาด สิ่งที่กระทำมาไว้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้จงถึงแด่ ถ้ากังวลจงถึงแด่ ไล่ไปที่มารดาบิดาข้าพเจ้าทั้งหมด ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหมด ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทุกหมู่เหล่าบรรดามี นิ่งๆ อยู่จั่งซั้นแหละ เดี๋ยวขนสิลุกแทรกซ้อนเข้ามาอีกก็ช่าง แต่อย่าลืมส่งจับจุดอุณาโลมไว้ หรือผู้อยู่บนหัวก็อยู่เลย นุบนาบนุบนาบบนหัวก็อยู่ โดนนึกออกไป เอิ้นว่าแผ่เมตตาก็ว่า <coughs> เอิ้นว่าอุทิศบุญก็ว่า บ่ต้องไปกังวลในขณะที่เห็น ให้นิ่งอยู่จั่งซั้น แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาศัยประสบการณ์ในการทำบ่อยๆ ทำให้มาก ก็คือที่บอกไว้เนี่ยคือว่า บ่แม่นว่าเห็นทีเดียวส่ำนั้น เฮ็ดไปเรื่อยๆ เกิดความเคยชินขึ้นพุ้นล่ะ เห็นไปเรื่อย เห็นไปเรื่อย ได้ยินไปเรื่อย ได้กลิ่นไปเรื่อย ก็กลิ่นเน่าเหม็นก็ซ่าง บ่ต้องไปใส่ชื่อว่าหยัง มันก็ฮู้โดยสัญญาว่าเหม็นอยู่ดอก แต่ว่าบ่ต้องไปใส่ชื่อเปรตบ่ ผีบ่ นั่นนี่บ่ ผีหลอกกูบ่ ก็แล้วแต่ บ่ต้องไปใส่ บ่ต้องไปคิดออก เนี่ยเอิ้นว่าส่งจิตออกนอก คือส่งความคิดไปหาเหตุผลกับมัน อยากไปตัดสินว่าผิดว่าถูก อยากไปตัดสินว่า มีหยังกันแน่ คือสงสัยอยากได้คำตอบ บ่ต้องเอา บ่ต้องไปสนใจตัวนั้น นั่นแหละ พวกเดิน บัดนี้ พวกเดิน เดินไปบางทีสิมีความรู้สึกคือเฮาเดินขึ้นเนินไปเรื่อย เนินไปเรื่อย เนินไปเรื่อยก็มี เฮาสิตกใจเพราะเฮาเป็นใหม่ทีแรก ใน 10 ครั้งยังตกใจอยู่ แต่ว่าสิค่อยๆ คลายลงซื่อๆ ดอก ปล่อยมันไปโลด บ่ต้องหาเหตุผลเด้ นั่นแหละ ที่เขาเจ้าว่าอุปะ อุปะก็คือสิ่งที่อุบัติขึ้นมาบ่ให้จิตตั้งมั่นนั่นแหละ อุปะก็เลย มันสิเป็นคือเนินขึ้นเรื่อย เนินขึ้นเรื่อย เนินขึ้นเรื่อยเด้ บางทีก็คือลอยขึ้น ตราบใดตายังเห็นดิน ตราบใดตายังเห็นดิน ตีนยังสัมผัสพื้นดินได้อยู่ บ่ต้องคิดหยัง เดินไปเป็นปกติ เดี๋ยวมันก็เอาอันอื่นมาหลอกมาลอยใหม่ดอก ถ้ามันสิเข้าฌานมันเข้า เวลามันเข้า โตเฮาสิรู้สึก ความรู้สึกทางกายเฮานี่ เป็นคือหยังอิหยังหุ้มดอก วืบ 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 เป็นตึงๆ เบิดโตนั่นแหละ อันนี้เป็นดูๆ เด้ จั่งสิเอาอาการนี่ออกมาเว้าได้ สิเป็นคืออิหยังตึงๆ เบิดโต แล้วมันสิยืน แล้วมันสิดับ มันสิดับนี่คือมันสิตัดความรู้สึกทางกาย ทางตา ทางตา ทางหู ทางหยัง ปึ๊บ เป็นอยู่หม่องหนึ่งว่างๆ ตัวนี้ไปทางขาว หมายถึงสว่าง สว่างก็บ่แม่นเป็นแสงเด้ บ่แม่นเป็นแสงคือดวงอาทิตย์เด้ โล่งๆ แจ้ง ก็ให้รู้อยู่ซื่อๆ บ่ต้องหยัง คือบ่ต้องคิดหยังอีก นี่สำหรับผู้เดินแล้วมันเข้าของมันเอง เป็นฌานสี่คนนี้ ตัดความรู้สึก เป็นเจโตวิมุตติก็ว่า เรียกว่าเจโตก็คือจิตนั่นแหละ วิมุตติก็คือหลุดพ้นทางจิต คือมันบ่คิด มันบ่คิดแล้วมันสิว่าง เมื่อมันว่างแล้ว มันบ่มีหยังเทียบดอกตัวนั้น มันบ่สุขบ่ทุกข์เด้ตัวนั้น ก็สิเป็นการเชื่อมต่อไปสู่ปัญญาวิมุตติ คือเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังอนัตตาเท่านั้น บ่มีหยังควรถือเอาได้ อันนี้บอกควบไว้ซะก่อน บอกควบไว้ <coughs> ผู้ที่ย่างเป็นแบบนั้นเด้อ มันมีผู้เป็นอยู่ แต่ว่าน้อยคน ฟังดีๆ เด้อ พวกอยู่ในป่านั่นแหละ เดี๋ยวนี้แหละ มันสิลอย ปล่อยมันลอยโลด คือโสตายแหม คำว่าตัดตายแหม หรืออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นว่าทำวิปัสสนาก่อน คือทำความเข้าใจรู้แจ้งจริงตามความเป็นจริงว่าเกิดมาตายแน่ ก็วิปัสสนาทั้งนั้นแหละ เกิดมาตายแน่ๆ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ มันบ่หนีพ้นความตายดอกเฮา ก็ในเมื่อเฮามอบชีวิตให้กับพระธรรมอันนี้แล้ว ก็ในเมื่อว่าปรารถนาพระนิพพาน มีพระนิพพานสูงสุดแล้ว มึงสิตาย มึงก็ให้มึงตายโลด ตายเดี๋ยวนี้แฮ่งดีโลด เราเดินเฮ็ดไป นั่นแหละ คืออันนี้คือตัดความกังวล ตัดความกังวลออก ละนิวรณ์ก็ว่า ใส่ความเห็นโดยการพิจารณาจั่งซี้ล่ะ ซะก่อน ไป มันบ่ลอยขึ้นจริงดอก มันลอยหลอก เดินก็เหมือนกัน มันจะคล้ายโน่นขึ้นโน่นขึ้นโน่นขึ้น ถ้าเฮาบ่ได้สนใจมัน มันสิลัดโตเข้า ปึ๊บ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  เข้า นิ่งเงียบปึ๊บ ออกมาแล้วจั่งมาคำนวณเอาทีหลังดอกว่า เมื่อกี้นี่คือเฮาไปชั่วขณะเดียว คำว่าชั่วขณะเดียวเนี่ย อาจสิเป็นมื้อก็ได้ 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง 10 กว่าชั่วโมงก็แล้วแต่ หรือ 1 2 3 ชั่วโมงก็แล้วแต่เด้อ บ่ต้องไปสนตรงนั้น ปล่อยมันเลย มันสิลัดเข้าดอก ย่างไปเป็นคือมึนๆ โตซะก่อน เป็นหัดๆ โต เป็นมึนๆ โต นึบเข้า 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 ถ้าเฮาบ่สนใจ เฮาปล่อยเลยเนี่ย ปึ๊บ มันเว้าได้ส่ำนี้ นอกนั้นคือ ได้แต่ว่ารู้อยู่ว่าหม่องหนึ่งว่างๆ โล่งแจ้ง เป็นโตก็บ่มี เป็นหยังก็บ่มี มีแต่รู้ว่าว่างๆ เพิ่นเลยเอามาเทียบว่า แสงสว่างหรือหยังก็แล้วแต่ที่เพิ่นเทียบมา แต่เฮาก็เทียบว่ามีอยู่อันหนึ่งโล่งๆ ว่างๆ แต่ว่าบ่มีหยังเข้าไปปนในหั่น ในที่มันไปนั่นนะ นั่นแหละ ปล่อยไปโลด ออกมาแล้วจั่งมาคอยคำนวณเอาดอก ว่า โอ้ เมื่อกี้นี่คือคราวเดียวหนึ่ง 8 ชั่วโมงละ จั่งซี้นะ มันหยุดเวลาแล้วล่ะ อันนั้นนะ มันบ่นั่นแล้ว มันบ่เคลื่อนไหว บ่มีทาง บ่มีไป บ่มีมา เพราะว่าความคิดเฮาบ่ทำงานแล้ว มันหยุด นี่สำหรับผู้เป็นแบบนั้นนะ ออกมาแล้วก็บ่ต้องไปอิหยังกับมัน กลับเข้ามาอยู่ในการทรงฌานเหมือนเดิม นี่ มาอยู่ในฐานเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ออกจากฐาน ฐานกับฐานหน้าผากเฮานี่แหละ สำหรับผู้นั่ง ผู้ยืน ผู้นอนเหมือนกันเบิดเด้อ นั่งอยู่มันก็เป็น ยืนอยู่ก็เป็น นอนอยู่ก็เป็น เป็นคือยังเคลือบเข้ามาในกายเฮานี่แหละ จั่งซั้น ส่วนนิมิตต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นมาเห็น บ่ต้องไปพิจารณาว่ามันคือไผ อิหยัง เป็นแบบใด ต้องการบุญแบบนั้นแบบ บ่ต้อง นึกได้แล้วทรงฌาน จับจุดอุณาโลมขึ้นมาแล้ว ก็นึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองเฮ็ดไว้นั่นแหละ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีอย่างว่านั่นแหละ แล้วอุทิศออกไป ออกตรงหน้าผากเฮานี่แหละ มันสิเป็นเองดอก มันสิเป็นนูนๆ ออกไปดอก แต่ที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยคือว่า ที่เวลาอุทิศบุญ บ่ได้เจาะจงไผ ผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี อันนี้คือหลวงพ่อใช้ส่วนตัวมาตลอดแบบนี้ แต่ว่าพวกเฮาบ่มั่นใจว่ามารดาบิดาญาตินั่นนี่ก็แล้วแต่ อันนี้ใช้แบบนี้ ว่าทั่วไป บ่เจาะจงไผ ผู้ใดบ่มั่นใจก็เจาะจงเอา แต่บ่ทันมั่นใจ และคือสภาวะภายในเด้อ ปรากฏการณ์ภายใน แต่ว่าความรู้สึกภายในในกายเจ้าของเอง บ่ว่าสิขนลุก บางทีมันรู้สึกว่าตื้นตันขึ้นมาในระหว่างทำก็จุกเข้ามาในฮูคอเฮานี่แหละ จอกหลอก กึก มันสิไห้จั่งซี้ ถ้าผู้ใดมีอาการนี้อย่าปล่อยมัน ถ้าเข้าใจดีแล้วว่า เป็นผู้ข่มปีติเอาไว้ได้ อย่าปล่อยลึกเข้าไป อย่าปล่อยมันลึก ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วมันสิผ่อนคลายตัวแน่นหน้าอก แน่นนี่บ่แม่นแน่นสิตายเด้ บ่แม่นแน่นอย่างอื่น มันปลื้ม ปลื้มจิต มันปลื้มของมันเอง แล้วมันสิผ่อนคลายลงบัดนี้ เฮามาทรงอยู่ในระหว่างกลางๆ ลักษณะนี้ มื้อนี้ โยกก็เหมือนกัน ใส่ความรู้สึกหยุดเลย แม่นปล่อยให้โยก แม่นเว้าอยู่จั่งซี้มันก็โยกได้เด้นี่ บ่แม่นเฮาเฮ็ดเอาเด้ มันเป็นเอาเอง แต่เฮ็ดเอามันก็ปึงซี้เด้อ แม่นปล่อยให้เป็นทุกอย่างนี่ เป็นเบิด แต่ใส่วิธีข่ม เอาเถอะ ทำไปเถอะ ได้ทั้งนั้น มันก็เป็นเบิด ได้ห้าอย่างนั่นแหละ ห้าอย่างในปีติห้าเป็นเบิด จั่งว่าใช้วิธีอยู่ระหว่างกลางของมัน ว่าพวกอัน ลูกศิษย์ พวกหมู่ภิกษุสามเณรเฮา ตัวนี้คือเน้น เพราะพวกนี้มีเวลากว่า บ่ได้กังวลกับการทำมาหากิน บ่ได้กังวลกับหนี้กับสินที่มีอยู่ พวกชาวบ้านก็เฮ็ดไปแบบนั้นแหละ ได้มั่งบ่ได้มั่งก็ช่างมัน ทำไปเรื่อย เป็นเครื่องสั่งสม ก็หมู่ภิกษุสามเณรเฮาเน้น เน้น <coughs> คือว่า คือกฎระเบียบของเฮาเอง ถ้าบ่มีการงานอย่างอื่น เช่นการไปสร้างห้องน้ำ หรือทำทางจงกรม หรือกิจกรรมร่วมกันอิหยัง ถ้าบ่มี แม่นมี ก็บ่ให้บังคับกัน เอาตามความเต็มใจสมัครใจของไผของมัน บ่ให้บังคับกันเด้ โดยข้อวัตรปฏิบัติของเฮา ถ้าสิว่าเริ่มต้นแล้ว ตั้งแต่ตื่นขึ้นตี 3 เริ่มนับตี 3 ตี 3 ตื่นขึ้นเราต้องออกเดินจงกรม จนกว่าสิถึงมาการตั้งอาสนะไว้สำหรับฉัน แล้วก็ออกบิณฑบาต มาบิณฑบาตแล้ว สิก็รอฉัน ฉันแล้ว ล้างบาตรล้างหยังแล้วแล้ว ก็คือต้องเข้าทางจงกรมอีก ทางจงกรมหรือทำสมาธิอันใดหนึ่ง หรือท่องบทสวดสาธยายธรรมบทใดบทหนึ่ง ก็แล้วแต่ท่องจำ จนกว่าสิถึงเที่ยง ถ้าเที่ยงแล้วจั่งให้ขึ้นพัก ขึ้นพักก็สินอนหรือบ่นอนก็แล้วแต่ บ่าย 3 ต้องลงมา มากวาดตาด มากวาดทำความสะอาดนั่นนี่เรียบร้อยก็ตั้งสำหรับปูผ้าอาสนะต่างๆ สำหรับทำวัตร นี่คือข้อวัตรกิจวัตรประจำวันของเฮา แล้วก็5 โมง แลง 5 โมงครึ่ง ทำวัตร ทำวัตรเสร็จแล้ว รอฟังธรรม2 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็ฟังแล้วก็นั่งสมาธิจักหน่อยสำหรับฆราวาสผู้เข้ามาปฏิบัติ นั่งจักหน่อย30 นาที จักหน้อยหนึ่งเด้อันนั้นน่ะบ่พอสิโงกสิง่วงไปย้อนเด้ภาษาส่ำนั้น เนาะ แต่ว่าผู้ใดเห็นตั้งหันเหลียวเบิ่งคอหักเตเสะอยู่ใบก็เลยโอ้ย หายใจเดียวหนึ่งเด้ส่ำนั้นเลย เคิงส่ำไปบ่ว่าหายใจเดียว <laughs> สิไปว่าอิหยังกับผู้เพิ่นทรงได้อยู่ตลอด24 ชั่วโมง มีสติตลอด24 ชั่วโมงนะบ่หลับบ่โงกบ่ง่วงบ่เผลอ นั่นแหละ จังว่า หลังจากฟังธรรมแล้วบัดนี้เลิกไปแล้วก็ต้องไปทำ สมาธิต่อเด้สิยืนเดินนอนนั่งได้ทั้งนั้น แต่ว่านอนนี่บ่ทันอยากให้ว่าปานใดมันสินอนเลย <laughs> มันสินอนเลย ให้นอนนี่มันให้นอนแข้งเอานอนตะแคงขวาเอาจังบ่ทับหัวใจ หัวใจจังเต้นสะดวก เนี่ย สำหรับหมู่ภิกษุสามเณรก็เลยจนกว่าสิว่า6 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้วจังขึ้นนอนขึ้นพัก พักซะบัดนี้ตี 3ต้องลุกนี่เข้าเขตขวบเก่าเหมือนเดิมเฮ็ดอยู่จังซี่ เฮ็ดไปจนตายพุ่นล่ะ หรือว่าผู้ใดสิเลยไปก็นั่นก็แล้วแต่ ส่วนการสมาทานหรือ ข้อที่ตัวเองกำหนดเอาเองขึ้นมา ในการว่าสิอด2 มื้อ3 มื้อ4 มื้ออาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ นั่นแล้วแต่ร่างกายไผมันแล้วแต่จิตใจไผมันอันตัวนั้นเพราะว่าการอด ต่างๆนั่นน่ะ <coughs> และลักษณะนั้น ว่านี่คือข้อวัตรปฏิบัติหมู่ภิกษุสามเณรเฮา ส่วนนั้นฆราวาสก็เฮ็ดไปตามก็เยิ่มแล้วซะก่อน <laughs> พอส่ำนั้นแหละ สิว่าเอาสุดเอาสุดเลยมันก็บ่ได้ดอกค่าหนี้ เนาะ ห่วงหนี้หนี้เต็มหัวอยู่ จังซั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัม มาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต